สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมดูลำไยสวนเล็กครับ สวนเล็กเริ่มแทงช่อแล้วครับ นี่ครับ พ่นสารตั้งแต่วันที่ 6 วันที่ 6 ธันวาครับ นี่ครับ ที่ 6 ธันวา วันนี้ก็วันที่ 5 มกรา ได้ครบเดือนพอดี ก็แทงช่อดอกออกมา เป็นแทงช่อแล้ว นี่ครับ ชัดเจนนะครับ มาดูนี่ ก็มีชัดเจนแบบนี้ไม่กี่ต้นนะ ต้นอื่นยังไม่ออก ต้นนี้ต้องขนาดกลาง นี่ออกมานี้ครับ เป็นดอก สวยอยู่ สวย นี่เลย ครับ สวย แจ๋วเลย ครบ 1 เดือนครับ เปิดตาดอกสามรอบนะฮะ ต้นนี้สวยครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่เนาะ ยังไง ต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะ ไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ไม่ใหญ่นะ ต้นใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นิดนึง ก็ออกแทงช่อออกมาพอๆ กัน ประมาณนี้ ออกมาประมาณ 3 นิ้วนะครับ ครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ ดอกแทงช่อ ช่อดอก นี่เลย ไอ้ต้นขนาดใหญ่ยังไม่เห็นแบบนี้เลย ไอ้ต้นขนาดกลางครับ เดี๋ยวไปดูกันต้นใหญ่เนาะ ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ นี่ออกเหมือนต้นเมื่อกี้เลย ชัดเจน นี่ครับ มันจะมีใบออกมานิดๆ นี่ไม่เยอะนะ แบบนี้ก็สวย นี่เลย ต้นนี้ใหญ่ ต้นนี้รู้สึกดกทุกปี ครับมันดูฝั่งนี้ นี่เลย นี่ครับ รู้สึกช่อนี้จะใบเยอะนะ ใบจะเยอะ ครับตัวนี้ ช่อนี้ก็ นี่เลยเป็นช่อ มีใบออกมาด้วยครับ ครับตัวนี้ต้นใหญ่ครับ ก็ ชัดเจนครับตัวนี้ เป็นช่อแน่นอน นี่ครับ ช่อเห็นเลยชัดเจน นะครับ คือที่เห็นชัดเจนแบบนี้ก็มีไม่กี่ต้นเอง นะ ต้นอื่นก็ มีไม่น้อย ครับมัน น่าจะอีกสัก1 อาทิตย์เนาะจะ ชัดเจนกว่านี้ แต่ว่าต้นนี้ก็แน่นอนเป็น ช่อแน่นอนแหละครับ นี่ แต่ว่าเป็น ยันปริงออกมา ไม่ครึ่งหนึ่งเลย สวนเล็ก นะครับ1 เดือน นับตั้งแต่ฉีดสารวัน รอบแรก ครบ1 เดือนพอดี ครับคลิปนี้ก็ประมาณ เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ